สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเกาะติดอัปเดตประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบ 2 นะคะ และลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ค่ะ เรื่องแรกนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ติดตามข่าวสารการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 นะคะ รอบเก็บตก วันนี้เราจะมาแบ่งปันข้อมูลกันค่ะ และการลงทะเบียนที่สมบูรณ์นะคะ จะปรากฏภาพแบบนี้นะคะ ซึ่งจะขึ้นเครื่องหมายถูกนะคะ และแจ้งว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอรับ SMS นะคะ ยืนยันผลการลงทะเบียนภายใน 3 วันค่ะ และเรื่องที่ 2 นะคะ ก็เป็นการประกาศผลรอบ 2 ของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าใครเนี่ยที่รอบแรกผ่านการลงทะเบียนสมบูรณ์นะคะ ก็จะปรากฏภาพในลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ลงทะเบียนในช่วงที่ 2 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน ถึง 15 กันยายน 2565 นะคะ ก็สามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่ 2 นะคะ ได้ในวันที่ 23 กันยายน 2565 เป็นต้นไปแล้วนะคะ และผลจะปรากฏอย่างนี้หรือไม่ หรือว่ามีสถานะแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะมาทวนกันอีกรอบสักนิดนึงค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันในประเด็นแรกกันเลยนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่เข้าไปในหน้าเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะคะ วันนี้เมื่อท่านกดเข้าไปกดดูสิทธิ์คงเหลือช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าก็จะปรากฏสิทธิ์คงเหลือจำนวน 2,644,792 สิทธิ์แล้วนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ก็มีหลายท่านนะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่ากลุ่มผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกนี้นะคะ คือกลุ่มไหนอะไรอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันข้อมูลกันค่ะสำหรับในรูปแบบของการลงทะเบียนนะคะ จะไม่แตกต่างกันค่ะ แต่จะแตกต่างกันตรงกลุ่มเป้าหมายค่ะ สามารถลงทะเบียนผ่าน 2 ช่องทางได้นะคะ คือ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังที่มีแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งค่ะ และลงผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ค่ะ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน 2565 เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งกลุ่มที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกได้นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มค่ะ คือ กลุ่มผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเลย และกลุ่มที่ 2 นะคะ ก็คือกลุ่มที่เคยได้สิทธิ์คนละครึ่งแล้ว แต่ใช้ไม่ทันภายใน 14 วันตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ และก็สามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้ค่ะ ดังนั้นจะเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ และกลุ่มที่น่าเสียดายนะคะ ที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะคะ ก็คือกลุ่มที่ได้รับ 800 บาทไปแล้ว แล้วก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วนะคะทำไมถึงไม่ให้กลุ่มนี้ลงทะเบียนบ้าง ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่กลุ่มนี้เนี่ยจะไม่สามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกได้ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกนี้นะคะ ก็เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนดค่ะ คือให้ลงทะเบียนได้เฉพาะ 2 กลุ่มข้างต้นค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็ให้ตรวจสอบ SMS นะคะว่าสมบูรณ์หรือไม่ค่ะ ถ้าลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ก็จะมี SMS ปรากฏแจ้งเตือนว่า ลงทะเบียนสำเร็จโปรดใช้สิทธิ์แอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 3 ตุลาคม 2565 นี่คือรอบเก็บตกนะคะ จะปรากฏแบบนี้ เมื่อปรากฏแบบนี้แล้วนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะคะ ก็ต้องไปติดตั้งแล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะ จากนั้นก็สามารถใช้สิทธิ์ได้โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2565 ค่ะ และก่อนใช้นะคะ ท่านต้องเติมเงินเข้าระบบเป๋าตังก่อนนะคะ ถึงจะใช้ได้ และต่อจากนั้นนะคะ ก็สามารถใช้ไปสแกนกับร้านค้านะคะ ที่ร่วมโครงการได้เลยค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนของการเข้าร่วมโครงการนะคะ จนถึงกระบวนการของการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกค่ะสำหรับคนใหม่นะคะ ก็ต้องศึกษาขั้นตอนกันสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ แต่ว่าใช้ไม่ทันภายใน 14 วันเนี่ย ก็ให้ท่านไปลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ก็เป็นข้อมูลจากโฆษกกระทรวงการคลังนะคะว่าสำหรับใครเนี่ยที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกนี้ได้นะคะ ซึ่งต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน หมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก และมีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง ณ วันที่ 15 สิงหาคม 2565 ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 3 ไม่เคยถูกระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกคืนเงิน หรือฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการหรือว่าโครงการอื่นๆของรัฐ
และเขานะคะก็ได้ระบุเงื่อนไขคนละครึ่งเฟส 5 ไว้ชัดเจนนะคะว่าประชาชนทั่วไปนะคะสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 รอบใหม่นี้ก็คือ 1. ประชาชนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิโครงการ 2. ประชาชนที่เคยได้รับสิทธิโครงการแต่ว่าไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในระยะเวลาที่กำหนด สำหรับประชาชนนะคะที่ลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์จะได้รับวงเงินสนับสนุนค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป บริการนวด สปา ทำผม ทำเล็บ และบริการขนส่งสาธารณะ และสินค้าหรือบริการที่กระทรวงการคลังกำหนด ในอัตราร้อยละ 50 แต่ว่าไม่เกิน 150 บาทต่อคน ต่อวัน และไม่เกิน 800 บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการ เหมือนประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ทุกรายก่อนหน้านี้ ซึ่งจะสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 จนถึงวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคม
2565 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา 59 นาทีค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังนะคะเขาเน้นย้ำมาค่ะสำหรับคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตก
ค่ะสำหรับรูปแบบการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนกันแบบคร่าวๆค่ะ สำหรับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็ให้ท่านนะคะกดเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะคะ ให้กดลงทะเบียน จากนั้นอ่านเงื่อนไขและกดยอมรับเงื่อนไขโครงการ จะปรากฏข้อมูลขึ้น 3 ส่วนนะคะ ให้ท่านเตรียมบัตร 13 หลักไว้ เตรียมโทรศัพท์ และกรอกในส่วนของรายได้ของท่านนะคะ ซึ่งท่านจะต้องกรอกข้อมูลใน 3 ส่วนนี้นะคะ ให้ครบถ้วน เมื่อแล้วเสร็จนะคะ ก็ให้กรอกรหัส OTP เพื่อยืนยันการลงทะเบียนของท่านค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะขึ้นข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยจะปรากฏเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันแบนเนอร์เป๋าตังค่ะ ใครนะคะที่มีแอปอยู่แล้ว ก็ให้กดเข้ามาจนถึงหน้าบัญชีของเรา จะปรากฏหน้าแบนเนอร์สีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ให้กดเข้ามาเหมือนเดิมได้เลยสำหรับใครนะคะที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ไม่สามารถกดใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันนะคะ พอท่านกดมาแล้วก็จะเจอจอปรากฏเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นนะคะ ก็ให้ท่านเนี่ยกดยอมรับเงื่อนไขข้อตกลง และให้ท่านติ๊กกดยินยอมนะคะ แล้วจะขึ้นหน้าจอให้กรอกข้อมูล 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ให้ท่านเตรียมบัตร 13 หลักไว้ เตรียมโทรศัพท์ไว้และกรอกในส่วนของรายได้ของท่าน ซึ่งท่านจะต้องกรอกข้อมูลใน 3 ส่วนนี้ให้ครบนะคะ เมื่อแล้วเสร็จก็ให้กรอกรหัส OTP เพื่อยืนยันการลงทะเบียนของท่านค่ะ จากนั้นระบบก็จะขึ้นข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โดยปรากฏเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะคะ ซึ่งลักษณะก็จะเหมือนกันนะคะ กับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องที่ 2 จะเป็นการตรวจสอบผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 รอบ 2 ค่ะ ซึ่งจะเป็นการประกาศผลสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในช่วงวันที่ 9 กันยายน ถึง 15 กันยายน 2565 ค่ะ ท่านที่ลงทะเบียนในรอบวันที่ดังกล่าวนี้นะคะ ท่านสามารถเช็คสถานะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในวันนี้ได้แล้วนะคะ และหากใครนะคะที่เข้าตรวจสอบแล้วสถานะขึ้นว่าไม่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งก็มีด้วยกัน 9 สาเหตุนะคะ ซึ่งเราได้ลงสาเหตุของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์และวิธีแก้ไขไปแล้วนะคะ ก็ให้ท่านนะคะไปดำเนินการแก้ไขตามช่วงเวลาตามที่เขาแจ้งไว้นะคะ ซึ่งสามารถย้อนไปดูได้ในคลิปที่แล้วค่ะ สำหรับในรูปแบบของการตรวจสอบนะคะ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 นะคะ ก็จะเจอหน้าจอนี้เจอปุ่มที่ขึ้นว่าตรวจสอบสถานะลงทะเบียนก็ให้ท่านกดเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะปรากฏสถานะให้ท่านกรอกข้อมูลผู้สมัคร ประกอบด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด แล้วให้ท่านเลือกตรวจสอบข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแสดงสถานะการลงทะเบียนของผู้ลงทะเบียน โดยผู้ลงทะเบียนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะ ซึ่งจะปรากฏข้อมูล 2 ส่วนค่ะ สำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ หน้าจอจะปรากฏภาพแบบนี้นะคะ ซึ่งท่านต้องไปดำเนินการหรือว่าไปดูอีกทีนะคะ ว่าไม่สมบูรณ์เพราะว่าอะไรอีกต่อไปค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ รอบ 2 ของการตรวจสอบผลการลงทะเบียน ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ปรากฏหน้าจอแบบนี้ สีเขียวๆนี้นะคะ หมายความว่าสถานการณ์ลงทะเบียนสมบูรณ์ค่ะ ก็ขอให้ผู้ลงทะเบียนนะคะ รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติ โดยจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2566 ทีนี้นะคะ เรามาดูความหมายของสถานะผลการลงทะเบียนที่ขึ้นแต่ละสถานะนะคะ ว่าหมายถึงอะไรกันบ้าง ลำดับที่ 1 นะคะ ถ้าสถานะขึ้นว่ายังไม่ลงทะเบียน หมายความว่าผู้ลงทะเบียนใหม่นะคะ ไม่เคยลงทะเบียนค่ะ ลำดับที่ 2 นะคะ ถ้าสถานะขึ้นว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน หมายความว่าผู้ลงทะเบียนลงทะเบียนด้วยตนเองเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลหน้าบัตรประชาชนค่ะ ลำดับที่ 3 นะคะ ถ้าสถานะขึ้นว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้อง หมายความว่าผู้ลงทะเบียนนะคะ มีการลงทะเบียนด้วยตนเองเรียบร้อยแล้ว โดยผู้ลงทะเบียนต้องเดินทางไปยังหน่วยรับลงทะเบียนที่เลือกไว้ค่ะ ลำดับที่ 4 นะคะ ถ้าสถานะขึ้นว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง หมายความว่าผู้ลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนด้วยตนเองเรียบร้อยแล้ว โดยข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง ต้องทำการลงทะเบียนใหม่ค่ะ ลำดับที่ 5 ถ้าสถานะขึ้นว่ากระทรวงการคลังนะคะ ได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าผู้ลงทะเบียนได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และอยู่ในระหว่างส่งข้อมูลของผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะบุคคลค่ะ ซึ่งสถานะนี้นะคะจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลของผู้ลงทะเบียนได้ค่ะ ยกเว้นตรวจสอบสถานะจากกรมการปกครองแล้วพบว่าสถานะไม่ถูกต้อง ผู้ลงทะเบียนจะต้องไปแก้ไขข้อมูลณหน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้ค่ะ ลำดับที่ 6 ถ้าสถานะขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ หมายความว่าผู้ลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และตรวจสอบสถานะกับกรมการปกครองเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการรอพิจารณาคุณสมบัติต่อไปค่ะ ลำดับที่ 7 ถ้าสถานะขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ หมายความว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ และตรวจสอบสถานะกับกรมการปกครองข้อมูลไม่ถูกต้อง และผู้ลงทะเบียนจะต้องทำการแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยรับลงทะเบียนที่ยื่นเอกสารไว้เท่านั้น กรณีที่ทำรายการผ่านเว็บไซต์นะคะ สถานะโสดให้ยื่นแก้ไขข้อมูล ณ หน่วยรับลงทะเบียนไหนก็ได้ค่ะ ลำดับที่ 8 ถ้าสถานะขึ้นว่าผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ หมายความว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และผ่านคุณสมบัติของโครงการ และให้รอยืนยันตัวตนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ลำดับที่ 9 ถ้าสถานะขึ้นว่าไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ หมายความว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติของโครงการค่ะ ซึ่งก็สามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อพิจารณาคุณสมบัติใหม่ได้นะคะ ลำดับที่ 10 ถ้าสถานะขึ้นว่ายืนยันตัวตนสำเร็จ หมายความว่าผู้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จแล้วนะคะ ก็ในกรณีที่ผ่านมานะคะ ให้ท่านไปยืนยันตัวตนที่ 3 ธนาคารทั้ง 3 แห่งได้เลยนะคะ โดยที่ท่านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดธนาคารใดๆค่ะ ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส.ค่ะ ลำดับที่ 11 ถ้าสถานะขึ้นว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จ หมายความว่าผู้ลงทะเบียนเนี่ยยืนยันตัวตนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สำเร็จแล้วนะคะ ค่ะสำหรับการรายงานอัปเดตผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 รอบ 2 และการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกนะคะ ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้อัปเดตกันต่อในคลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ